สวัสดีครับและในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพาทุกคนไปเดินป่าลึกกันนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ที่ป่าลึกไปอันที่เรียบร้อยแล้วนะก็มาดูกันนะครับว่าในป่าลึกแห่งนี้นะครับมันจะมีอะไรก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับผม และในตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาใน จุดส่วนหนึ่งของป่านะครับผมนี่นี่ครับมีต้นไผ่ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ต้นอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมนี่ เป็นระยะระยะเลยนี่มองไปด้านบนนี่ครับก็เห็นแต่อ่า เห็นเป็นใบไม้ทั้งนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเหมือน ผมเห็นอ่า เห็นพระอาทิตย์ด้วยนะครับ แล้วก็ ซึ่งแน่นอนว่า ตอนนี้สี่โมงเย็นกว่าๆแล้วผมโอเคผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดินไปเรื่อยๆจะเจอประสบการณ์ที่ผมเดินป่ามาสิบสองปีว้า ผมเนี่ยรู้หมดอะไรกินได้กินไม่ได้นะทุกคนโอเค ไปกันต่อเลย ว้าวว้าวว้าวตรงนี้เป็นต้นเขาเรียกว่าสนคาริเบียนนะครับผมโอ้โหมาขึ้นในป่าลึกในประเทศไทยด้วยนะครับสุดยอดเลยครับผม โอเคเฮ้ยทุกคนผมเหมือนเห็นสิ่งไหนสิ่งหนึ่ง มันคืออะไรเนี่ยเป็นท่อน้ำอ่ะทุกคน โอ้ย ไม้ก็ทิ่มหน้าทิ่มตาไปหมดนะทุกคน มันคืออีหยังวะ โอ้โห นี่คือมิเตอร์น้ำผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามิเตอร์น้ำของบ้านไหนเพราะฉะนั้นผมก็จะมาลองเปิดให้ทุกคนดูกันนะครับ ผมก็ไม่รู้กันแหละว่ามันจะไปมันจะไปพุ่งที่บ้านไหนนะ นี่ที่เปิดก็ยังอยู่ บิดไปเลย ในป่าลึกนะครับก็จะมีเกี่ยวกับสัตว์ แปลกๆมากมายหลายอย่างเลยครับผมและตอนนี้ เราก็ได้เจอกับป่าหญ้าครับผมโอ้โหป่าหญ้าสุดยอดเลย ผมว่าผมเดินมาตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันรกน้อยกว่านะอุ้ยผมเจอกระถางต้นไม้ป่าด้วยทุกคนโอ้ยสุดยอดเลยโอ้โห เจอผมกระถางป่าแล้วก็เออ เสาหลักเขตใครวะผมก็อยู่ในป่าลึกมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกหิวมากเลยแล้วก็ไม่ได้เจออะไรที่มันเป็นผลไม้เลยครับเสื้อผ้าก็เตรียมมาแค่นี้มาตัวเปล่าไม่ได้เตรียมมีดมาสักใบเลยครับผมโอ้โห แต่ว่า ผมเดินไประหว่างทางผมเจอกับของที่กินได้แล้วครับนี่ครับผมนี่คือ ไผ่นั่นเองครับผมไผ่จีนนะทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเราจะมาลองกินไผ่กันนะครับผมเพราะว่าขนาดแพนด้ายังกินได้เลยคนจะกินไม่ได้ไหมเพราะมันก็สิ่งมีชีวิตเหมือนกันหลายเซลล์เหมือนกัน ผมว่ามันไม่อร่อยเลยครับผมผมว่าไป หาอย่างอื่นที่กินดีกว่านะทุกคนโอ้โหป่าก็ลึกมากเลยนะครับ เฮ้ยทุกคน ข้างหน้ามันอะไรอ่ะไปดูดิดูใกล้ๆกันโอ้ยเกือบเตะต้นไม้ต้นนี้ อุ้ย ผมเจอรองเท้าคนครับผมไม่รู้รองเท้าใครเป็นรองเท้าบูทด้วยนะทุกคน โอเคผมเปลี่ยนใจและเปลี่ยนมาใส่รองเท้าบูทดีกว่านะทุกคนเพื่อความปลอดภัยของการเดินป่าต่อไป โอ้ เฮ้ยผมรู้สึกว่าผมลืมทำอะไรอีกก่อนใส่รองเท้านะช่างมันเถอะใส่ไปเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ตัวนี้มันเนี่ยอุ้ยไม่ใช่ ผมจำได้แล้ว ผมลืมเคาะรองเท้าก่อนใส่ ไม่ใส่ดีกว่า โอ้โห ปวดแสบปวดร้อนเลย ผมก็จำไม่ได้เลยครับผมว่าตัวอะไรกัดไปนะ ตอนนี้ยุงโอ้ยเหี้ยพึ่งเหี้ยพึ่ง โอเคครับผมแล้วผมก็ได้เจอเครื่องตัดหญ้าได้แต่ว่าสตาร์ทไม่ติดแล้ว เจอน้ำมันดีเซลเก้าสิบห้าด้วยครับผม ไปต่อกันครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าป่าเนี้มันลึกไปถึงไหนครับผมมันจะไปออกประเทศพม่าหรือเปล่า อีกฝั่งหนึ่งของโขงก็เอ้ย เหมือนเจอต้นสนฉัตรด้วยครับผม โหมาอยู่ในตรงป่าลึกเนี่ย โอเคผม อุ้ยอุ้ย ทุกคนครับตอนนี้นะครับ เราก็ได้มาเจอไผ่ล้มนะครับผมโหสุดยอดเลยครับผมมันน่าจะเกิดจากพายุนะครับ ซึ่งถามว่ามันสุดยอดยังไง เขาบอกว่ารากไผ่สามารถกินได้ครับผมเป็นยาโสมเลยนะ โอเค โอ้ยหิวก็หิวของกินก็ไม่ได้คุณภาพเลย ผมได้มาเจอดอกไม้เนี่ยก็ไม่รู้นะครับผม ซึ่งผมสัญญาเลยว่าถ้าผมกินอันนี้เข้าไปแล้วอ้วกอีกนะบอกเลย จะปล่อยให้ตัวเองอดตายในป่านี่แหละเพราะว่าจนปัญญาแล้ว นี่เป็นไงสดๆจากต้นเลย ผมก็ไม่รู้กันมั้งครับว่ามันดอกมันคือดอกอะไรนะครับผมแต่ผมจากประสบการณ์ที่ผมเดินป่ามา สิบสอง ปี แปด เดือน ยี่สิบเก้า วันเนี่ยผมก็ได้ รู้ว่าอะไรกินได้กินไม่ได้แค่ผมไม่รู้ชื่อนั่นแหละ เออกินกันดีกว่า ขมคอเลย แต่ก็ถือว่า ได้กินด้วยกัน โอ้โห นี่เป็นแบบเป็นเหมือนแนวไผ่ ตรงไปตรงๆเลยครับผม โอ้โห แนวไผ่ อื้อหือ นะครับยุงเพียบเลยครับผมแค่แขนอยู่เฉยๆ โอ้โห ตัวนี้ชื่อเลยเนี่ย ตัวนี้ชื่อเอริส ตัวนี้ชื่อ โอ้ยช่างมันเถอะ กว่าจะทวนหมดไปออกไปจากแขนได้และเลือดไม่ใช่ของกินเอานี้นะครับก็เป็นต้นตะเคียน ตะเคียนแล้วก็ต้นอะไรก็อีกก็ไม่รู้นะทุกคนเฮ้ยนั่นมันอะไรเนี่ย ไปดูใกล้ๆสิ เฮ้ย นี่มันท่อน้ำนี่หว่า โอ้โห นี่มันท่อน้ำนี่ครับทุกคน โอ้โห มีน้ำด้วย เฮ้ย ดีละทีนี้แหละ โดดกินน้ำให้อ้วกแตกไปเลยจะได้มีแรงเดินต่อ ว้าว ผมว่าน้ำเนี่ยมันมีรสชาติโคตรแปลกเลยนะทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เออแบบเหมือนมันมีกบเขียด โอ้ย ผมเจอต้นไผ่ เอากำลังเอาเชือกมากับต้นตะเคียนตรงนี้อยู่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แล้วก็ <laughs> อันนี้เป็นไผ่ที่ล้มอีกแล้ว โอ้โห อันนี้ล้มมากกว่าอันที่แล้วนะครับผม อันนี้ โอ้โห สุดยอดเลย นะแต่ว่าไม่กินแล้วโสมอะไรก็ไม่รู้กินแล้วอ้วก อู้จังหวะนี้เรามาเจอต้นไม้ใหญ่ครับผมนี่โอ้โหสูงมากครับผมเขาเรียกว่าต้น silver oak นะ นี่ต้นสนฉัตรครับผมแล้วก็ ตรงนู้นเหมือนจะมีซากปรักหักพังของอะไรบางอย่างนะ เนี่ยมีรั้วมีเหล็กด้วย อะไรพังเอ่ย ผมคงต้องลุยหญ้านี้เข้าไปสำรวจดูแล้ว โอเคข้ามรั้วนี้ไปเลยนะครับผม เออโอ้โหรั้วก็เสื่อมสภาพมากแล้ว โอ้โห จังหวะนี้นะครับผมได้มาเจอบ้านผมได้มาเจอบ้านแบบเหมือนบ้านที่พังแล้วนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครคือเจ้าของบ้านหลังนี้โอ้โห เหล็กยังดีอยู่เลยครับผมผมว่าจะเอาไปขายสักหน่อยนะโอ้โหแล้วนี่คือเป็นเหมือนเป็นเตียงนอนครับผมโอ้โหขนาดบ้านพังแล้วยังผมคิดว่าตอนมันยังไม่พังน่าจะสวยกว่านี้ครับผมอันนี้น่าจะ ฝ้าเพดานหลุดออกมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคไป โอ้ยหมอนโคตรเน่าเลยทุกคน โอ้โหยุง โอเคมีมดมีไข่ด้วย นอนกันดีกว่าทุกคน จะได้มีแรงเดินป่าต่อ ผมรู้สึกนอนไม่ค่อยหลับเลยผมว่าไปต่อดีกว่านะ ข้างหน้าเหมือนจะเป็นป่าสนฉัตรแล้วก็มีอะไรโอ้โห โคตรรกเลยครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะว่าตอนนี้นะครับก็ยังไม่เจอสัตว์อะไรแปลกๆเลยนะครับก็ผมขอไม่พูดด้วยกันกลัวมันโผล่มาจริงๆนะผมก็ไม่ค่อยอยากเห็นอะไรมากหรอก ตรงนี้เหมือนมีทางยาวๆไว้ครับผมผมไม่รู้ว่ามันทางนี้มันจะสิ้นสุดที่ไหนเฮ้ยนั่นมันเฮ้ยต้นตะขบอุ้ยดีใจมากเลย ว้าวในที่สุดเราก็เจอของกินได้สักทีครับผมโอ้โห โอเคนี่ไง เจอแล้วตะขบ นี่เป็นไงทุกคน แน่เป็นไงเห็นไหมเห็นไหม โอเค ไม่พูดอะไรมากเรามากินสดๆกันดีกว่านะทุกคน อ้าว ตะขบที่นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยด้วยความทั้งหิวทั้งเหนื่อยทั้งโดนสเปิร์ตตกมา ผมก็ได้หลังจากนั้นผมก็ได้ดูว่ามันก็ไม่มีลูกแดงอีกแล้วผมในการเอาลูกสีเขียวมากินก็ได้ ผมว่าสงสัยผมไม่ได้อยู่ป่านานนะผมกินอะไรก็อ้วกไปหมดเลย นะเมื่อก่อนอ่ะผมกิน ดินยังได้เลยเพราะว่าดินในป่านั้นมีความอุดมสมบูรณ์แต่ผมขอไม่กินแล้วเพราะผมไม่ได้เดินป่ามาเป็นเดือนแล้วโอเค ผมจะลองเข้าไปดูในนี้ผมโอ้เจอเหมือนจะเจอเชือกพาดแล้วผมผมไม่รู้อะไรเหมือนกันนะ โอ้โห โอ้ยป่าลึกครับผมจังหวะนี้เฮ้ยมีการทำบันไดทางอย่างสวยเลยโอ้โห ป่าลึกครับผม โอ้โห ผมก็ไม่รู้กันว่าเดินไปแล้วจะเจออะไรต่อไป นะก็ขออย่าให้ไปเจอที่ที่อยู่ของเผ่าสเปิร์ตแล้วกัน โอเควิธีสังเกตเผ่าสเปิร์ตก็คือ จะมีผมสีเขียวๆแล้วก็มีตาที่สามอยู่ตรงหน้าผากอุ้ยน้ำมันกระท่อมนี่ วู้วู้ว้าวทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาเจอกระท่อมในป่าใหญ่แล้วครับผม โอ้ยกลางป่าใหญ่แบบนี้มีกระท่อมอยู่ด้วย โอ้โห สุดยอด โอเคดูดกระท่อมกันสักหน่อยโอ้โห อ้าสดชื่นโอ้โหผมหวังว่า ถ้าเราแค่เดินลุยป่าหญ้าตรงนั้นไปผมหวังว่าน่าจะไปออก ตรงที่เป็นหมู่บ้านแล้วกันนะผมไม่ไหวแล้วผมหิวจะตายเดี๋ยวผมออกจากกระท่อมไปนะกระท่อมไม่มีอะไรกินได้เลยครับผมมีแต่ ให้ดูดให้เคี้ยวเอา โอ้โหตอนนี้นะครับหญ้าลึกแบบถึงเอวเลยครับผม โอ้โห อุ้ยอุ้ยเหมือนมีรอยรอยเท้าช้างด้วยครับผม โอ้โห อุ้ยทุกคนข้างหน้าเหมือนจะมี อ่าเหมือนมีสระน้ำอยู่นะครับผม แต่ว่าน้ำมันแดงมากตอนนี้ผมก็ออกห่างจากกระท่อมตรงนู้นมา หลายหลายร้อยเมตรแล้วผม ไม่ออกมาตรงนี้ยังไม่เจอเมืองเลยครับผมนึกว่าจะเจอเมืองอาณาจักรอัสตราซะแล้ว เออผมว่าอีกไกลครับผมน่าจะไม่ถึงง่ายๆหรอก โอ้ยแล้วตอนนี้ผมก็รู้สึกหิวมากอะ ไม่ได้กินอะไรมาสามชั่วโมงแล้วโอ้ย โอ้ยหิว เป็นลมดีกว่า